ขอความเจริญในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหาของครูอีกเช่นเคยท่านถามว่า ความคิดเห็นของพระคุณเจ้าในเรื่องการแต่งตั้งสมณศักดิ์ของสงฆ์ว่า จะเป็นเรื่องการส่งเสริมให้สงฆ์พอใจในลาภยศสรรเสริญหรือไม่ คือประเด็นสำคัญเนี่ยนะ แต่จะเอาเฉพาะ ตรงนั้นแล้วเนี่ยมันคงจะยาก เพราะว่าอะไรเพราะว่า มันเป็นโครงสร้างของสังคม สมณศักดิ์เราจะถือเป็นอะไร มาก็เรียบเรียงหนังสือไว้ ก็หลายหน้านะฮะชื่อว่าสมณศักดิ์ เป็นเครื่องผูกพันหรือเป็นราชสักการะกันแน่ เดี๋ยวมันก็อยู่ที่ว่าคนนั้นมีความรู้สึกยังไงแต่เราอย่าลืมโครงสร้างสังคมนะ เพราะสังคมอะไรก็ตามที่อยู่รวมกันเป็นหมู่เป็นคณะจะต้องมีการบริหารรับผิดชอบลดหลั่นกันลงไปจากสูงสุดจนถึงต่ำสุด ไม่มีสังคมไหนที่ไม่มีการบริหารนะ ลองดูสังเกตพระพุทธศาสนาเราตอนเกิดใหม่ๆเนี่ย มันไม่มีต้องจัดองค์กรอะไร เพราะอะไรเพราะว่าในตอนนั้นพระที่เข้ามาบวชท่านบรรลุมรรคผลเป็นพระอรหันต์หมดเลย พอหมดมันก็ต้องไม่มีการบริหารการปกครองอะไรเพราะท่านเหล่านั้นปกครองตัวท่านได้อย่างสมบูรณ์ เห็นไหมว่าท่านมาประชุมกันที่เวฬุวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์โดยไม่ได้นัดหมายกันคนตั้ง 1,250 มากันโดยนัดหมายมาเองพระอรหันต์ท่านมีญาณ ท่านรู้ควรจะทำอะไรอย่างไรกันแต่ท่านก็รู้ว่าท่าน เพราะสังคมอริยะเท่านั้นเองจึงไม่ต้องจัดองค์กรบริหารแต่ต้องสังคมระดับพระอรหันต์นะฮะ พระสงฆ์เราเองพอเพิ่มจำนวนขึ้น มันก็เริ่มองค์กรบริหารขึ้นมา เริ่มจะได้มีอุปัชฌายะ สัทธิบริกดูแลกันเหมือนพ่อปกครองลูก เสร็จแล้วก็ต้องมีอาจารย์ดูแล ก็อยู่แบบพ่อปกครองลูกแต่ในขณะเดียวกันก็มีรุ่นพี่ นะรุ่นพี่ที่เขาเคารพกันตามลำดับพรรษาก็ช่วยดูแลกัน รวมๆเป็นภาพรวมๆก็เรียกว่า ผู้ประพฤติพรหมจรรย์โดยกันเป็นสาธมิก ดูแลเอาใจใส่สารทุกข์สุขดิบทุกเรื่อง แต่เรามองโครงสร้างแล้วเนี่ย มันคล้ายๆกับเป็นครอบครัวพระพุทธเจ้าเป็นพ่อ แล้วก็ พวกพุทธบริษัททั้งสี่มันก็เหมือนกับลูกลูกมันก็มีลูกคนโตคนเล็กแต่ก็ช่วยดูแลกัน ทีนี้ถ้าพูดถึงผู้สาธมิกทั้งห้าเนี่ย เห็นว่าพระก็ต้องดูแลสามเณรแล้วก็ดูแล พระที่อายุน้อยกว่าตน พระเองต้องดูแลภิกษุณี ภิกษุณีเองต้องดูแลสามเณรีนางสิกขามานะ แล้วก็ในหมู่คณะเหล่านั้นก็ดูแลกันตามลำดับพรรษา จนในการต่อมาก็ตั้งขึ้นเป็นคณะแต่ละฝ่ายรับผิดชอบพอคนเพิ่มขึ้นมันก็จัดองค์กรรับผิดชอบเรื่อยๆมีตำแหน่งมีหน้าที่มีสถานะมีอำนาจ ที่ถูกกำหนดเอาไว้ เรียกชื่อตามลักษณะงาน เช่นว่าผู้แจกจีวรผู้แจกเสนาสนะเป็นผู้วินัยธรเป็นธรรมธรอะไรต่ออะไรเนี่ยจะว่าชื่อเยอะไปเลย เนี่ยโครงสร้างจริงมันมีมาตั้งแต่สมัยพระพุทธเจ้าแล้ว ภาษารีบุตรนั้นเรียกว่าธรรมเสนาบดี มองพุทธศาสนาเหมือนกองทัพ เหมือนประเทศเหมือนพุทธจักร พระเจ้าเป็นธรรมราชาภาษารีบุตรเป็นธรรมเสนาบดี นะพระโมคคัลลานะก็เหมือนกับ แม่ทัพใหญ่ เป็นขุนพลนะฮะ เป็นขุนพลแก้วเป็นปรินายกแก้วอะไรต่างๆเนี่ย และนั่นก็คือลักษณะของการปกครอง แล้วเราก็มีอย่างนี้กันมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยนะเริ่มเปลี่ยนชื่อเมื่อก่อนเขาไม่เปลี่ยน ก็เรียกเถระ เอาตำแหน่งเนี่ยเป็นเครื่องกำหนดอำนาจหน้าที่ ก็เรียกกันไปแล้วก็รู้กันนะส่วนใหญ่จะใช้พรรษาเนี่ยเป็นหลัก รู้ไปว่าใครเป็นใครอาจจะเห็นว่าท่านชื่อเดิมเป็นไงก็เรียกเถระใส่เข้าไป มหาเถระนั้นเป็นเรื่องตอนหลังสมัยพระเจ้าไม่เรียกมหาเถระ ไม่มีปรากฏระดับพระไตรปิฎก ยังไม่เคยพบนะฮะแต่ว่าผู้ใหญ่ท่านเคยตั้งข้อสังเกตให้ฟังเหมือนกันว่าไม่เคยพบ ก็เรียกเฉพาะเถระ ก็มีอำนาจหน้าที่ เป็นอาจารย์ เป็นอุปัชฌายะเป็นทีฆพานากาจารย์อะไรต่างๆก็ว่ากันมากมายก็ พอถึงสุโขทัยก็เริ่มตั้งสมณศักดิ์ ตามธรรมเนียมแบบลังกาวงศ์เพราะเรารับพระพุทธศาสนามาจากลังกาวงศ์เมื่อก่อนมันก็เป็นสวามีมหาสวามี แล้วขยายเป็นห้า แล้วขยายเป็นคณะต่างๆนะฮะสรุปแล้วเป็นคณะป่ากับคณะบ้านอรัญญวาสีคามวาสี นะก็มีชื่อมีตำแหน่งก็ว่ากันมาเรื่อยๆจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยนะ เราเห็นว่าสมาศักดิ์ที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นด้วยพระราชบัญญัติ พระบัญญัตินั้นกำหนดอำนาจหน้าที่ ภารกิจที่ท่านเหล่านั้นจะต้องประพฤติกระทำ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ท่านเหล่านั้นก็มีคุณสมบัติในเฉพาะส่วนตัวท่านแล้วก็ยกย่อง ขึ้นเป็นตำแหน่งเป็นพระครูเป็นราชาคณะชั้นต่างๆ ซึ่งหมายความว่า มันอยู่ที่คนซึ่งรับนะ เมื่อท่านรับเนี่ยท่านมีความรับผิดชอบต่อตรงนี้ยังไงบ้างมันไม่ได้อยู่ที่ชื่อหรอกแต่ชื่อนี่เราลองสังเกตอ่ะเขาจะเน้นอะไรพอสมควร เช่นชื่อมาชื่อแรกเนี่ยโสภณคณาภรณ์ แปลว่าอะไรเป็นผู้ประดับหมู่คณะให้งดงามเราต้องเกิดจิตสำนึกอะ เราจะต้องปฏิบัติงานเพื่อให้ เป็นสีสง่าแก่หมู่คณะ เราถนัดทางไหนเราถนัดทางการเผยแผ่ทางการศึกษา ทางการสั่งสอนเราก็ทำงานในสายของเรา แต่อย่างอื่นเราไม่ถนัดเราก็ไม่ยุ่ง แล้วท่านก็ไปตั้งชื่อสมณศักดิ์ตามงานที่เราทำเช่นราชธรรมนิเทศ เห็นไหมเป็นผู้แสดงธรรม เราพูดง่ายว่าตั้งนักเทศ แล้วท่านมองจากจุดนั้นแล้วก็ราชาคณะชื่อจะเป็นอย่างนั้นทำให้เกิดสำนึกว่าเราเนี่ยเขาตั้งให้เป็นอย่างนี้ แล้วในพระบรมราชโองการประกาศ แต่งตั้งหรือสถาปนาสมณศักดิ์เนี่ยมันมีข้อความสำคัญอยู่ ว่าขอพระคุณโปรดรับธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์ อนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรใน อารามหรือพระอารามโดยควรเถิด พอถึงระดับสังฆราชเนี่ยมันจะเปลี่ยนข้อความ ว่าขออาราธนาให้ทรงรับธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอนช่วยระงับอธิกรณ์อนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในสงฆ์มณฑลทั่วไป โดยสมควรแก่พระอิสริยศซึ่งได้พระราชทานนี้เห็นไหมภารกิจมันเยอะเลย ก็หมายความเมื่อเป็นแล้วก็รับผิดชอบในหน้าที่การงาน เอาธุระสองเรื่องใหญ่ๆ คือคันธธุระการศึกษา วิปัสสนาธุระการประพฤติปฏิบัติ ศึกษาเมื่อประพฤติปฏิบัติแล้วก็ต้องดูแลสั่งสอนอบรม พระภิกษุสามเณรเด็กวัดพุทธศาสนิกชนทั้งหลายทั่วไป มีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นจะต้องรีบเข้าไปแก้ไขเพราะมันเป็นอธิกรณ์ แก้ไขเรื่องเหล่านั้นให้ยุติลงหรือจัดการให้เป็นไปโดยความเรียบร้อยนะฮะอธิกรณ์ไม่ได้หมายถึงคดีเสมอไปนะ บางอย่างมันเป็นภารกิจต่างๆที่จะต้องจัดจะต้องทำก็ถือว่าเป็นอธิกรณ์อย่างหนึ่งเหมือนกัน นะเช่นทอดกฐินนี่ที่จริงก็เป็นอธิกรณ์ ที่เราจะต้องจัดจะต้องทำให้สำเร็จเพราะเขาทอดกฐิน นะช่วงตรงนั้นเนี่ยมันก็เรียกเป็นสังฆกรรม แต่พอเขาทอดเสร็จแล้วมันก็เป็นอธิกรณ์คือเรื่องที่เราต้องจัดจะต้องทำให้สำเร็จเรียบร้อยไป เพียงแต่ว่า ท่านเรียกรวมๆกฐินทานกฐินกรรม ไม่ได้เรียกเป็นรูปอธิกรณ์ที่จริงก็เป็นอธิกรณ์คือเรียกว่ากิจจาธิกรณ์ กิจที่ดีที่งามที่เหมาะที่ควรที่พระจะต้องจัดจะต้องทำก็จัดเป็นอธิกรณ์ทั้งนั้น แต่อธิกรณ์บางอย่างนั้นเป็นเรื่องของการกล่าวหาการโจทย์ท้วง การทางพระวินัยก็เรียกอนุวาทาธิกรณ์ บางทีก็เป็นการแสดงอาบัติเป็นการต้องอาบัติแสดงอาบัติทำตัวเองให้เกิดความสงบก็เรียกอาปัตตาธิกรณ์ แต่บางทีก็เป็นการถกเถียง หาข้อยุติกันบ้างนะหาข้อยุติหาความถูกต้องในเรื่องแต่ละเรื่องก็เรียกว่าวิวาทาธิกรณ์ อันนี้เป็นภารกิจที่ท่านจะทำทีนี้จะถามว่าเป็นการส่งเสริมให้สงฆ์พอใจในลาภยศสรรเสริญหรือไม่ ก็พระก็ชาวบ้านนะฮะพระก็ปุถุชนนะ เราอย่าไปคิด คือส่วนใหญ่เนี่ยชาวบ้านไปเล็งผลเลิศกับพระมากเกินไปเอาไปแขวนไว้ข้างบนเกินไป คล้ายๆกับ เปิดปุ๊บติดปั๊บบวชปุ๊บกิเลสร่วงหมดปั๊บอะไรเนี่ยคือเราจะมักจะคิดในแนวนั้นนะฮะทั้งที่ตัวเองก็เคยบวชมาแล้วมันก็ไม่เห็นร่วงสักปั๊บหนึ่งนะ แล้วบางทีนี่พ่อเราก็บวชมาแล้วปู่เราก็บวชมาแล้วถ้ากิเลสหมดทำไมพ่อต้องสึกปู่ต้องสึกก็อย่างนั้นนั่นแหละ นี่คือเราขี้ลืมอ่ะ ขี้ลืมมองในแง่ของความเป็นจริง ว่ามันชีวิตพระสงฆ์นั้นที่จริงมันสืบเนื่องมาจากวัฒนธรรมประเพณีขนบธรรมเนียมที่บรรพชนท่านสร้างเราก็สืบสานเมื่อสืบสานก็ต้องยอมรับความจริงส่วนนี้ ว่ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นหรอกทำได้ดีมากบ้างน้อยบ้างแต่ให้ท่านทำดีก็แล้วกันแหละ แล้วได้เร็วได้ช้าก็เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจก็เราก็รุ่นราวคราวเดียวกับท่านด้วยแก่กว่าท่านอ่ะ ศีลห้าเรายังรักษาไม่ได้เลย แต่ท่านเหล่านั้นจับ เข้าบวชปั๊บเนี่ยต้องรักษาศีลทั้ง227เราต้องเห็นใจนะ เราต้องเห็นใจเพราะงั้นสิ่งเหล่านี้มันที่จริงแล้วเนี่ยถ้าเรามองเนี่ย คือสมณศักดิ์ที่จริงไม่ใช่เป็นง่ายๆนะ ก็จะต้องดูที่ความรู้ของท่านรูปนั้น อยู่ที่ ความประพฤติปฏิบัติของท่านรูปนั้น อยู่ดูที่ ความสามารถในการทำงานของท่านตรงนั้นงานอะไรก็ตามนะ ก็แล้วแต่ว่าท่านจะถนัดในทางไหน แล้วก็ดูผลงานดีเด่นเนี่ยเอามาเทียบกัน เทียบกันในแต่ละสายก็แล้วแต่ เพราะเราจะเห็นว่ามีการเสนอให้พระรับสมณศักดิ์ปีหนึ่งเนี่ยเป็นพันๆนะ ไม่ใช่ว่าพันเดียวคือเป็นพันๆเลย เสนอกันแล้วก็ร่วงลงไปเรื่อยๆผ่านกันตอนมาก็ร่วงไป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  มาร่วงแม้ถึงมหาเถรสมาคมแล้วยังร่วงนะฮะ มันก็แสดงที่จริงมันไม่ใช่ง่ายหรอก เพราะว่าไอ้จะนึกจะจับใครให้เป็นก็เป็น ท่านต้องดูท่านต้องมีการตรวจสอบ เพราะฉะนั้นธรรมนศักดิ์จริงๆถ้าเรามองจริงๆเนี่ยมันเป็นราชสักการะ เป็นเรื่องบูชาที่พระมหากษัตริย์บูชาต่อพระสงฆ์ ผู้ใหญ่ท่านเคยตั้งข้อสังเกตว่าทำนองคล้ายๆว่าพระคุณเจ้าอย่ารีบไปนิพพานเลยมาช่วยบ้านเมืองกันก่อน ก็มาช่วยดึงเอาไว้ นะอย่างยุคสมัยสมเด็จรามนาเจ้านี่ชัดเจนมากๆเลยว่ารัชกาลที่5ต้องการให้พระอนุชาอยู่ช่วยงานพระศาสนาแล้วก็มีลายพระหัตถเลขามาเลยนะ มาช่วยดูแลพระศาสนากันบ้าง ดูแลชาติบ้านเมืองด้วย อย่าทอดทิ้งกันอย่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว ถามว่ายินดีไหม มันก็ยินดีนะ ไม่ได้แปลกอะไรนะ แต่ว่า พยายามสนองงานที่ มอบหมายเอาไว้ มันก็เกิดประโยชน์ยินดีแล้วก็ทำให้เหมาะสมแก่สถานะที่รับการยกย่องไม่เสียหายในประเด็นตรงนี้หรอกนะ ประการต่อไปโครงการตำรวจพระมีแนวโน้มจะเป็นอย่างไรต่อไปมันก็เป็นอย่างที่เป็นนะ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยเป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าคณะจังหวัดเนี่ย ท่านสามารถทำขึ้นมาได้เจ้าคณะกทมวัดมหาธาตุเนี่ยท่านทำขึ้น ท่านก็ดำเนินการแต่อย่าลืมมาจริงๆแล้วเนี่ย พระที่ทำงานตรงนี้พระต้องมาเสียสละมากนะฮะแล้วต้อง ค่าใช้จ่ายมันก็เยอะ ค่ารถค่าน้ำมันค่าคนขับค่าอะไรต่อมีอะไรนะฮะ แล้วก็ต้องหามา มันไม่มีงบประมาณอ่ะพระเราไม่เหมือนกับราชการ ราชการทำอะไรมันก็มีงบประมาณก็สำคัญขอให้ทำกันแล้วกันแต่พระเปล่า อยากทำยังไงก็เถอะถ้ายังไม่พร้อมมันก็คือไม่พร้อมมันก็ทำไม่ได้ มันต้องหาเงินหาทองต้องมีอะไรต่ออะไรคณะทำงานก็มาช่วยกันหลายฝ่าย คนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะคิดแบบชาวบ้านนะมาวินิจฉัยที่พระที่จริงพระเราทำอะไรไม่ค่อยง่ายเท่าไหร่หรอก มันมีเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องอีกอย่าง ต้องฟังท่านไหน การตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ในเวลาเป็นเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไปบุญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี